สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้ผมมี เจ็ด อันดับ Plushie หรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะที่จัดได้ว่าเป็น Plushie ที่ใช้งานง่ายแล้วก็มีประโยชน์ที่สุดในเกม Creature of Sonaria แล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งใน เจ็ด อันดับนี้จะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูไปพร้อมกันแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจ Creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะทางเราเนี่ยมี Creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์แล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมพร้อมจำหน่ายและสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้ออยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะไปดู เจ็ด อันดับ Plushie หรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะที่จัดได้ว่าเป็น Plushie ที่มีประโยชน์มากที่สุดในเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับ เจ็ด Plushie นะที่ผมคัดมาแล้วนะครับเพื่อนๆที่จัดได้ว่าเป็น Plushie ที่ใช้งานง่ายนะแล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์ ซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์ที่สุดในเกม Creature of Sonaria แล้วแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ย Plushie หรือว่าเจ้าตุ๊กตาเสริมสถานะเนี่ยมันก็แล้วแต่คนจะใช้แล้วแต่คนต้องการใช่ไหมบางทีเราเล่นเอ่อ Creature ที่เราชอบเนี่ยแล้วมันยังขาดแบบว่าสถานะหรือว่าความสามารถอะไรต่างๆ ที่แบบจะทำให้ Creature ตัวนั้นๆเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ได้เลือกใช้ Plushie หรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะทั้ง เจ็ด ตัวนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้ว Plushie หรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะเนี่ยมันแล้วแต่คนเลือกใช้หรือว่าคนต้องการมากกว่า แต่ที่ผมมาอัดคลิปในวันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมได้คัดมา เจ็ด Plushie หรือว่า เจ็ด ตุ๊กตานะที่ผมคิดว่ามันใช้งานง่ายนะแล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์ใช้งานได้กับ Creature แทบจะทุกตัวในเกมเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูอันดับที่ เจ็ด กันเลยละกันนะครับเพื่อนๆอันดับที่ เจ็ด เนี่ยได้แก่เจ้า Baby Dragon นะครับเพื่อนๆหรือว่าตุ๊กตามังกรตัวใหม่นะที่เพิ่งได้อัปเดตเข้ามาในเกมเมื่อไม่นานมานี้เลยนะครับซึ่งเจ้า Baby Dragon เนี่ยในขณะที่เราเนี่ยเอาไปสวมใส่ให้กับ Creature ของเราแล้วนะครับเพื่อนๆ Creature ที่สวมใส่ Baby Dragon ตัวนี้นะครับจะสามารถ recharge หรือว่าเติมชาร์จความสามารถ Breath ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะก็คือเวลาที่เราใช้ความสามารถในการพ่นไฟหรือว่าความสามารถ Breath ออกไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีหลอดปริมาณของค่า Breath อยู่ใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่าค่า Breath หมดเนี่ยมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาเป็นช่วงสั้นๆนะในการเติมค่า Breath ใหม่นั่นเองซึ่งหากว่าเราเนี่ยสวมใส่เจ้า Baby Dragon ตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ Creature ของเราเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูค่า Breath หรือว่าหลอดพลังงาน Breath ตรงนั้นเนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น Plushie ที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับ Creature ที่เป็นสายโจมตีจากการใช้งานความสามารถประเภทการพ่นไฟอะไรพวกนี้นะครับอันดับที่ หก นะ อันดับที่ หก นี้เนี่ยผมยกให้แก่เจ้า Eclipse นะครับเพื่อนๆเป็นตุ๊กตาเสริมสถานะที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยสักเท่าไหร่เพราะว่าความสามารถของ Plushie Eclipse นี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นความสามารถที่เจาะจงกับ Creature เฉพาะทางพอสมควรเลยนะเพราะว่าความสามารถของเจ้า Eclipse เนี่ยจะทำการเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและก็ยังทำการเพิ่ม Health Regeneration หรือว่าการฟื้นฟู เอช พี อีก ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือสอง buff นี้เนี่ยนะครับจะทำงานเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น ซึ่งหากว่าอยู่ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเหมือนว่าเราสวมใส่ Eclipse ไปแต่มันก็จะไม่ทำการแสดงผลหรือว่าไม่เสริมสถานะใดๆให้กับตัวละครของเราเลยนะแต่ว่าเข้าเวลากลางคืนเมื่อไหร่เนี่ยตัวละครของเราจะกัดแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟื้นฟูค่า เอช พี ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเจ้า Eclipse เนี่ยเหมาะกับ creature ประเภทที่เป็นสายนักล่าช่วงเวลากลางคืนหรือว่าเป็นสายต่อสู้ที่ใช้ชีวิตช่วงกลางคืนอะไรแบบนี้เป็นหลักนะก็จะทำให้ creature เหล่านั้นเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองนะครับอันดับที่ห้านะอันดับที่ห้าเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็น plushie ที่เราเนี่ยมักจะพบเห็นได้บ่อยนะตามอีเวนต์ต่างๆก็คือเจ้าออกโทมานะครับหรือว่าเจ้าปลาหมึกกลายพันธุ์นั่นเองซึ่งเจ้าออกโทมาเนี่ยเป็น plushie ที่จะมาขายในช่วงอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมต่างๆในทุกกิจกรรมเลยนะซึ่งอาจจะต้องใช้ Robux ในการซื้อโดยความสามารถของเจ้าออกโทมาเนี่ยนะครับจะทำให้ creature ที่สวมใส่เจ้าออกโทมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีโอกาสในการเป็นการกลายพันธุ์นั้นๆเนี่ยนะครับสองเท่าทั้งหมดเลยทำให้ creature ของเราเนี่ยมีการกลายพันธุ์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นซึ่งเจ้าออกโทมาเนี่ยสามารถที่จะใส่ combo กับ plushie ตัวอื่นที่เสริมค่าการกลายพันธุ์ต่างๆได้ด้วยนะก็จะทำให้ plushie ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีเหมือนกับโอกาสในการกลายพันธุ์เนี่ยขึ้นเป็นสองเท่าเลยนั่นเองก็ถือว่าเป็น plushie ที่มีประโยชน์นะเพื่อนๆสายที่เป็นสาย collectible หรือว่าสายสะสมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชื่นชอบเจ้าออกโทมาและก็ควรมีติด ไอ ดี ไว้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอันดับที่สี่นะอันดับที่สี่เนี่ยจัดได้ว่าเป็น plushie ที่เหมาะกับ creature ประเภท heal หรือว่าสายหมอเอามากๆเลยเพราะว่าเจ้า plushie ในอันดับที่สี่นี้เนี่ยมันเป็น plushie ที่ทำให้ creature ประเภทสาย heal หรือว่าสายรักษาเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูหรือว่า heal ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นก็คือเจ้าโรสไวนะครับเจ้าโรสไวนี้เนี่ยเป็น plushie ที่หากว่าเราทำการสวมใส่เข้าไปแล้วนะครับ creature ของเราที่มีความสามารถ Healing Hunter เนี่ยจะสามารถใช้งานความสามารถ Healing Hunter ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่าจะต้องเป็น creature ที่มีความสามารถ Healing Hunter เท่านั้นนะครับเพราะว่าเจ้า Rose Wine เนี่ยมันจะทำงานขึ้นมากับความสามารถ Healing Hunter เท่านั้นจะไม่เพิ่ม stat ให้กับความสามารถประเภท Heal ความสามารถอื่นใดๆเลยนะครับจะเจาะจงไปที่ความสามารถ Healing Hunter เท่านั้นซึ่ง creature ที่มีความสามารถ Healing Hunter เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะในเกม Creature of Sonaria นะครับซึ่งหากว่าเราสวมใส่เจ้า Rose Wine ไปแล้วเนี่ย creature ของเราเนี่ยก็จะสามารถ heal หรือว่ารักษาเป้าหมายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเหมาะกับ creature สาย heal มากๆเลยแต่มีข้อแม้ก็คือ creature ตัวนั้นนั้นเนี่ยจะต้องเป็น creature ที่มีความสามารถ Healing Hunter เท่านั้นนะครับเพื่อนๆอันดับที่สามนะอันดับที่สามนี้เนี่ยเป็น plushie ที่เพิ่งได้อัปเดตเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า plushie นี้เนี่ยผมคิดว่าเป็น plushie ที่เพื่อนๆสายเล่น creature ระดับยักษ์ใหญ่อย่างไม่ว่าคาวดอนนะครับโคลทอสโบเรียลอะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะใฝ่หาเจ้า creature ประเภทนี้มาอย่างเนิ่นนานแน่นอนนะเพราะว่าเจ้า plushie ตัวนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ใช้งานกับ creature ระดับยักษ์ใหญ่หรือว่า creature ที่เป็นสายป้องกันโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งเจ้า creature ตัวนี้ก็คือ Knight นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าอัศวินนะฮะซึ่งเจ้า Knight Plushie ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ creature ที่สวมใส่นะครับจะทำการสะท้อน damage จากการโดนโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มีข้อแม้ก็คือการสะท้อน damage ในการโดนโจมตีตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสในการทำงานขึ้นมาเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่ใช่ว่าเราโดนโจมตีเข้ามาแล้วจะสะท้อน damage กลับไปทั้งหมดนะครับเพื่อนๆมันจะมีโอกาสทำงานแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่หากว่าทำงานขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับจะสะท้อน damage ที่โจมตีเข้ามาใส่ creature ที่สวมใส่เจ้า Knight เนี่ยกลับไปยังผู้โจมตีนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่พอนะครับจะทำให้ creature ที่สวมใส่เจ้า Knight เนี่ยสามารถที่จะ block damage หรือพูดง่ายๆก็คือโดน damage จากการโจมตีเนี่ยน้อยลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเหมาะกับ creature ระดับยักษ์ใหญ่อย่างเช่นโคโลทอสคาร์ดอนเทลัสโบเรียลวอร์เดนอะไรพวกนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า creature เหล่านั้นเนี่ยตัวใหญ่ก็จริงนะแข็งแกร่งก็จริงแต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรารู้กันนะมักจะแพ้ creature ประเภทตัวบินตัวตอดอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยหากสวมใส่เจ้า Knight เนี่ยปัญหานี้ก็คือจะจบลงไปง่ายๆเลยนะยิ่งเขาโจมตีใส่เรามาเนี่ยเราก็จะยิ่งสะท้อน damage กลับไปเยอะตามนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าโอกาสในการสะท้อน damage เนี่ยมันก็เยอะอยู่พอสมควรแล้วก็ทำให้ creature ของเราเนี่ยอึดขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น creature ที่ผมมองว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ทางแก้ปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อนๆที่เป็นสายเล่น creature ระดับยักษ์ใหญ่เนี่ยจะต้องมีเจ้า Knight ติด ไอ ดี ไว้อย่างแน่นอนนะครับอันดับที่สองนะอันดับที่สองเนี่ยเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเป็น plushie ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของเกมแล้วก็อยู่ในเกม Creature of Sonaria มาอย่างเนิ่นนานเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะเพราะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นก็คือเจ้า Void นั่นเองนะครับ Void Plushie นะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Void Plushie ตัวนี้เนี่ยหากว่าเราทำการสวมใส่ให้กับ Creature ของเรานะ Creature ของเราเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ในการโจมตีได้สูงสุดถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือจะทำให้ creature ของเราที่สวมใส่เนี่ยนะครับเดินช้าลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะเราสามารถได้สวมใส่เจ้า Void Plushie ตัวนี้เนี่ยได้ถึงสองตัวนะโดยหากว่าสวมใส่ไปสองตัวแล้วเนี่ย creature ของเราน่าจะทำการโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าก็จะเดินช้าลงเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยเจ้า Void นะครับเหมาะกับ creature ประเภทสายต่อสู้หรือว่าสายโจมตีอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆก็จะทำให้ creature ของเราเนี่ยแข็งแกร่งและก็โจมตีใส่ศัตรูได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่มีข้อแม้ก็คือจะเดินช้าลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอ่ะก็เป็น plushie ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะเพราะว่าทำให้ creature เนี่ยกัดได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นสามารถใช้งานได้กับ creature แทบจะทุกตัวกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งนี้เนี่ยก็เป็น plushie ที่ได้รับความนิยมมาอย่างเนิ่นนานเช่นเดียวกันนะเป็น plushie ที่อยู่ในเกมมานานมากๆแล้วก็มีวิธีการในการได้รับที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรซึ่งเจ้า creature ตัวนี้ก็คือเจ้าเอลิกซ์นะครับหรือว่าเจ้า creature ที่จะทำให้ creature ของเราเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพื่อนๆซึ่งความสามารถของเจ้าเอลิกซ์ก็คือทำให้ creature ที่สวมใส่เจ้าเอลิกซ์เนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะใส่ได้ถึงสองตัวนะซึ่งหากว่าเราทำการสวมใส่เจ้าเอลิกซ์สองตัวเนี่ย creature ของเราจะทำการเจริญเติบโตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นถึง ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะเป็น Plushie ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะซึ่งหากว่าเราเนี่ยเล่น Creature ที่มันมีระยะเวลาในการเจริญเติบโตที่นานมากๆแบบว่าหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยสวมใส่เจ้า Elix เข้าไปเนี่ยจะทำให้ Creature ของเราเนี่ยลดระยะเวลาในการเจริญเติบโตไปได้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ถือว่าเป็น Plushie อีกหนึ่งตัวที่มีประโยชน์สูงที่สุดนะแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นเกม Creature of Sonaria ทุกท่านนะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานได้กับ Creature ทุกรูปแบบเลยนะครับเพื่อนๆที่สำคัญก็คือมันถอดเข้าถอดออกได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเจ็ดอันดับ Plushie นะหรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะที่ผมมองว่ามีประโยชน์มากที่สุดในเกม Creature of Sonaria อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าเจ้า Plushie ทั้งเจ็ดตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานกับ Creature ได้หลากหลายรูปแบบนะใช้งานง่ายนะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็หากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยแล้วกันนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยมี Plushie หรือว่าตุ๊กตาเสริมสถานะตัวไหนในดวงใจหรือว่าที่ชื่นชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ